แน่นอน นี่คือรีวิวรถ Suzuki Alto แปดร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่น่าดึงดูดใจสำหรับช่อง YouTube ของคุณ AUTO PULSE เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ ห้าร้อย คำ ขีดขีดขีด รีวิว Suzuki Alto แปดร้อย สองพันยี่สิบหก Compact รุ่นใหม่สุดคุ้มที่คุณต้องลอง AUTO PULSE ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ใช้งานง่าย ประหยัดน้ำมันและราคาจับต้องได้ Suzuki Alto แปดร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ รถไซส์เล็กจาก Suzuki รุ่นนี้กลับมาอีกครั้งพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ ความทันสมัยและประสิทธิภาพที่เหนือกว่ารุ่นก่อน ดีไซน์ภายนอกเล็กแต่เฉียบคม Alto แปดร้อย รุ่นใหม่ถูกออกแบบให้ดูมีเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ดูโฉบเฉี่ยวโคมไฟหน้าแบบเลดเสริมความทันสมัยมาพร้อมกับกันชนหน้าและหลังดีไซน์สปอร์ต ล้อขนาด สิบสาม นิ้วให้ความสมดุลระหว่างความสวยงามและความประหยัด เชื่อเถอะครับเจ้า Alto คันนี้แม้จะตัวเล็กแต่สะกดทุกสายตาบนท้องถนนได้ไม่แพ้ใคร ภายในเรียบง่ายใช้งานได้จริง ห้องโดยสารของ Alto แปดร้อย ถูกปรับให้ทันสมัยและใช้งานง่าย เบาะนั่งแบบผ้าคุณภาพดีรองรับได้ สี่ถึงห้า คนหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับบลูทูธและ ยู เอส บี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง แม้จะเป็นรถเล็กแต่ Suzuki ก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดเล็กๆอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ประหยัดและคล่องตัว Alto แปดร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน ศูนย์จุดแปด ลิตร สาม สูบให้กำลัง สี่สิบแปด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ เอ เอ็ม ที อัตราเร่งอาจไม่หวือหวาแต่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเมือง ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ลิตรทำให้คุณประหยัดเงินในกระเป๋าแบบชัดเจน ระบบความปลอดภัยครบครันตามมาตรฐาน แม้จะเป็นรถเล็กแต่เรื่องความปลอดภัยซูซูกิก็ไม่มองข้าม มีถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี เซ็นเซอร์ถอยหลัง และเข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุดทุกตำแหน่งทำให้มั่นใจได้ว่า Alto แปดร้อย พร้อมดูแลคุณในทุกเส้นทาง สรุปรถเล็กที่ให้ความสุขได้มากกว่าที่คิด Suzuki Alto แปดร้อย สองพันยี่สิบหก คือรถที่เหมาะสำหรับคนเมืองนักศึกษา หรือผู้เริ่มต้นใช้รถราคาประหยัดดูแลง่าย และใช้งานได้จริงในทุกวันมันอาจจะไม่แรงหรือหรูหราแต่ถ้าคุณกำลังมองหารถคันแรกหรือคันสำรอง Alto คันนี้คือเพื่อนร่วมทางที่ไว้ใจได้แน่นอน